ครับ
ต้องดูตัวเองว่าอะไรมีกำลังสำหรับเรา
ครับ
สำหรับคนแต่ละคน
อืม
สำหรับตัวเอง
แต่คนส่วนใหญ่ตัวนี้ราคะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่รากเหง้าคือราคะ เพราะเราเกิดด้วยสิ่งนี้
ครับ
อ่ะสิ่งนี้มันนองเนืองอยู่ในจิต ยิ่งเราฟังครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านพูด ครูบาอาจารย์หลายๆองค์ ไม่เคยมีเมียนะ ไม่เคยแต่งงาน อ่ะ ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ มันเอาอะไรมาปรุง <laughs> อ่ะยิ่งอ่านประวัติหลวงพ่อชา พระอาจารย์สมภพ ยิ่งฟังแม้แต่หลวงตามหาบัว อย่างเงี้ย ท่านไม่เคยผ่านการแต่งงานนะ
แม่เคยฟังหลวงตาสินทรัพย์ไหมครับ
อ๋อหลวงตาสินทรัพย์ <laughs> โชคโชน <laughs> ท่านถึงทุกข์อ่ะ
ท่านถึงทุกข์ครับ
เคยฟังหลวงปู่ยันทาเนี่ย ท่านบอกว่าถึงขั้นได้ได้ถลกสบงเดินเลยนะ อ่ะแต่ก่อนพอเราฟังอย่างเงี้ยเลย ใช่เหรอ อ่ะหลวงปู่ชาก็พูดคำเดียวกัน อ่ะแต่หลวงปู่จันทาเนี่ยลองไปหาฟังนะ อ่ะถ้าวันนั้นนะ มีคนขึ้นมาสับหน่อไม้มาหาของป่า คงมีได้ไปข่มขืนเขา ท่านพูดอย่างนี้จริงๆ อ่ะเราอ่านเราฟังเนี่ย เรายัง เรายังแบบ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมจะควบคุมไม่ได้ นู่น ยัง ยัง ยังคิดไปนะ โอ้ พอเราอยู่กับมัน คือเรา เรายังอยู่กับครอบครัว กิเลสมันหลอกเรานะ อ่ะ ควบคุมได้ อ่ะ แต่ถ้าเราอยากรู้ฤทธิ์มันจริงๆ ลองดูนะ ลอง ลองออกจากมันดู อ่ะ ลองตั้งใจกับตัวเองจริงๆ ว่าจะ จะไม่ทำ โอ้โห จากตัวเท่าหมาเนี่ยมันจะตัวเท่าช้างทันที
หรือไม่ก็แม่เวลาอยู่ด้วยกันสามีภรรยานะแม่สมมติมีอารมณ์นั้นขึ้นมาปุ๊บลองไม่ตอบสนองมันดู
ได้พี่หนึ่ง
ได้ไหมแม่
หนูเนี่ย
เป็นแบบฝึกหัดขั้นต้นก่อน
ได้ หนู หนู หนูไม่ ไม่ไอ้นี่กัน ไม่ยุ่งกันเป็นปีเลยนะ หลายปีด้วย
อืม
เพราะเราเข้าใจว่าเราถือศีลแปด
ครับ
อ่ะ อะไรที่เป็นอุโบสถ อะไรที่เป็นศีลเราทำตั้งแต่อยู่บ้านเลย
อืม
อ่ะ เราก็จนมั่นใจว่าตัวเองอยู่ได้
ครับ
รู้สึกอย่างนั้นเลย จนไปคุยกับหลวงพี่ที่เคยอยู่วัดว่า หนูไม่มีนะ หนูไม่มีอารมณ์
อืม
อ่ะ หลวงพี่เลยบอกว่า มึงคิดว่ามึงเป็นอนาคาเลยสิ หนูยังไม่ได้พูดเลยนะ
อ่า
อ่ะ แต่แค่เราทิ้งมันออกมาจริงๆ หนูเลยเห็นว่า อ๋อ อะไรก็ตามบางทีที่เราตั้งไว้ มันผิด อุปทานตัวเนี้ยเข้ายึดเหมือนกันนะ มันก็แนบเนียนเหมือนกัน อ่า โอ้โห มันละเอียดละอออยู่นะ <laughs>